ดีครับ เคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ เวลาแบบต้องไปยืนพูดหน้าห้องหรือว่าหน้าเวที อยู่ดีๆ หัวใจก็เต้นโครมคราม มือเย็นเฉียบ เสียงก็เริ่มสั่นๆคำพูดที่เตรียมมาดีๆ ก็นึกไม่ออกซะงั้น
อืม เป็นกันเยอะค่ะ อาการแบบนี้
ใช่ครับ จริง ๆ แล้วมันเป็นเรื่องที่พบได้บ่อยมากเลยนะครับ บางทีก็ได้ยินคำว่า glossophobia เนาะ
ค่ะ ความกลัวการพูดในที่สาธารณะ
ครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องธรรมดามากๆเลย ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร วันนี้เราเลยจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับ ว่าจะรับมือกับความรู้สึกประหม่าความกังวล หรือความกลัวพวกนี้ แล้วเปลี่ยนมันให้กลายเป็นความมั่นใจในการสื่อสารของเราได้ยังไงบ้าง
น่าสนใจมากค่ะ
ครับ เราก็ไปรวบรวมข้อมูลมาจากหลายแหล่งเลย ทั้งบทความข้อแนะนำต่างๆ มีเคล็ดลับกลยุทธ์ตั้งแต่การเตรียมตัว การปรับความคิด ไปจนถึงเทคนิคที่ใช้ตอนพูดจริงเลยนะครับ
อืม ค่ะ มีหลายแนวทางเลยนะคะ
ใช่ครับ เป้าหมายวันนี้ของเราก็คือ อยากจะกลั่นเอาแก่นสำคัญจากข้อมูลเหล่านี้ออกมา เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นว่า เราจะพัฒนาทักษะการพูดต่อหน้าคนเยอะๆ แล้วก็ก้าวข้ามความท้าทายนี้ไปได้ยังไง
ดีเลยค่ะ มาเริ่มกันเลย
เอาล่ะครับ งั้นมาเริ่มกันที่จุดสตาร์ทที่สำคัญที่สุดเลย ที่ทุกแหล่งข้อมูลดูจะพูดตรงกันมากๆ ก็คือเรื่องของการเตรียมตัวครับ
ใช่เลยค่ะ การเตรียมตัวนี้พื้นฐานสำคัญจริง
มีคำพูดที่ว่าการเตรียมตัวที่ดีคือครึ่งหนึ่งของความสำเร็จ อันนี้น่าจะจริงเลยนะครับ
จริงมาก ๆ ค่ะ แต่ว่าการเตรียมตัวในที่นี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่การท่องสคริปต์เป๊ะๆนะคะ ที่หลาย ๆ แหล่งข้อมูลเน้นคือการสร้างความเข้าใจในเนื้อหาที่เราจะพูดอย่างลึกซึ้งจริง ๆ คือรู้ว่าเราจะพูดอะไร ลำดับมันยังไง มีข้อมูลตรงไหนมาสนับสนุนบ้าง พอเราเข้าใจแก่นของเรื่องจริง ๆ นะคะ มันจะช่วยลดความกลัวที่มาจากความไม่รู้หรือความไม่แน่ใจได้เยอะเลย
อ๋อ ครับครับ หมายความว่าแทนที่จะกังวลว่าเอ๊ะจะลืมบทตรงนั้นตรงนี้ไหม ก็ให้เน้นไปที่ความเข้าใจภาพรวม ประเด็นหลักๆ แทนอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เพราะพอเราเข้าใจจริง ๆ แล้วเนี่ย เราจะยืดหยุ่นได้ สามารถปรับคำพูด หรืออธิบายเพิ่มได้ตามสถานการณ์ ไม่ใช่แค่พูดตามที่ท่องมาเป๊ะๆ แล้วก็นอกเหนือจากเข้าใจเนื้อหาแล้ว อีกอย่างที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือการทำความเข้าใจผู้ฟังของเราค่ะ
อ๋อ รู้จักผู้ฟัง
ใช่ค่ะ วิเคราะห์ว่า เอ๊ะ ผู้ฟังเป็นใคร เขามีพื้นฐานความรู้ประมาณไหน เขาสนใจอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า มันจะช่วยให้เราเลือกใช้ภาษา เลือกระดับเนื้อหา หรือว่ายกตัวอย่างที่มันเชื่อมโยงกับเขาได้ดีขึ้น สารที่เราอยากจะสื่อมันก็จะไปถึงเขาได้ดีจริง ๆ ค่ะ
ครับ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าการเตรียมตัวนี่มัน ครอบคลุมตั้งแต่เข้าใจเรื่องที่จะพูด รู้จักคนฟัง ไปจนถึงการเตรียมสื่อประกอบการพูดด้วยใช่ไหมครับ อย่างภาพสถิติอะไรพวกนี้
ใช่ค่ะ ใช่ พวกภาพสถิติหรืออะไรที่น่าสนใจช่วยได้มาก
แล้วก็อาจจะรวมถึงการไปดูสถานที่จริงทำความคุ้นเคยกับอุปกรณ์ถ้าทำได้ เตรียมตัวมาดีแล้ว แต่บางทีใจมันก็ยังสั่นๆอยู่ดีนะครับ ถึงตอนนั้นจริง
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นกันเยอะ
ๆ ตรงนี้แหละครับที่แหล่งข้อมูลหลาย ๆ ที่ชี้ไปที่ประเด็นสำคัญต่อมาเลยก็คือ เรื่องการปรับเปลี่ยนมุมมองและทัศนคติของเราเอง
ประเด็นนี้น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ เพราะหลายครั้งเลย ความกลัวมันไม่ได้มาจากข้างนอกเท่ากับความคิดข้างในเราเองนี่แหละ มีคำแนะนำที่น่าสนใจมาก ๆ เรื่องการเปลี่ยนมุมมองต่อผู้ฟังนะคะ
เปลี่ยนมุมมองต่อผู้ฟังยังไงครับ
คือแทนที่เราจะมองว่า โห เขานั่งรอจับผิดเรา หรือแบบเป็นศัตรูที่เราต้องเอาชนะ ลองเปลี่ยนไปมองว่าเขาเป็นเพื่อน เป็นกลุ่มคนที่เขาก็สนใจเรื่องที่เราจะพูดนะ หรืออย่างน้อยเขาก็เปิดใจมารับฟังเรื่องดีๆ จากเราอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อครับครับ แค่เปลี่ยนมุมมองแบบนี้มันก็น่าจะช่วยลดกำแพงในใจเราได้เยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ลดความรู้สึกต่อต้านลงไปได้เยอะเลย
แล้วมีเทคนิคไหมครับว่าจะสร้างบรรยากาศแบบเป็นมิตรนี้ได้ยังไงตอนอยู่ตรงนั้น
เริ่มง่ายๆเลยค่ะ ด้วยรอยยิ้มที่เป็นธรรมชาติของเราเอง แล้วก็การสบตาผู้ฟังอย่างเป็นมิตรนะคะ ลองหาคนในกลุ่มผู้ฟังที่ดูเปิดรับหรือพยักหน้าเห็นด้วยกับเรา แล้วก็สบตาเขาเป็นระยะระยะ มันช่วยสร้างความรู้สึกเชื่อมโยง เหมือนเราไม่ได้พูดอยู่คนเดียว แต่กำลังคุยกับพวกเขาอยู่
อืมอืมสร้างความเชื่อมโยง
ค่ะ นอกจากมุมมองต่อผู้ฟังแล้ว มุมมองต่อตัวเองก็สำคัญมากๆเหมือนกันค่ะ
หมายถึงเรื่องการให้กำลังใจตัวเอง หรือที่เรียกว่า positive self talk แบบนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ อันนั้นส่วนหนึ่ง แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญมาก ๆ คือ การยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ หรือ expect imperfection ค่ะ
ยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ
ค่ะ แหล่งข้อมูลย้ำเลยว่า ไม่มีใครหรอกค่ะที่พูดได้ perfect 100%การที่เราพูดผิดนิดหน่อย ลืมบางประเด็นไปบ้าง หรือมีติดขัดนิดๆหน่อยๆเนี่ย มันเป็นเรื่องปกติมากๆ การที่เราไปตั้งเป้าว่าโหต้องสมบูรณ์แบบเท่านั้น ห้ามพลาดเลยเนี่ย มีแต่จะเพิ่มความกดดันให้ตัวเองเปล่าๆ ให้มองว่า เออ ข้อผิดพลาดมันคือโอกาสให้เราเรียนรู้พัฒนาต่อไปดีกว่าค่ะ
อันนี้น่าคิดมากเลยนะครับ เพราะผมว่าหลายคนน่าจะกังวลเรื่องความผิดพลาดนี่แหละ กลัวพลาดมากๆ จนมันกดดัน
ใช่ค่ะ
แต่จริง ๆ แล้วผู้ฟังส่วนใหญ่ เขาอาจจะไม่ได้สังเกตเห็นข้อผิดพลาดเล็ก ๆ น้อยๆของเราด้วยซ้ำไป ถ้าเราไม่แสดงอาการลนออกมาเอง
ถูกต้องเลยค่ะ ถ้าเรายังคุมสถานการณ์ได้ เขาก็อาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำ และอีกหัวใจสำคัญของการปรับทัศนคติเลยก็คือ การเป็นตัวของตัวเองค่ะ always be yourself
เป็นตัวของตัวเอง
ใช่ค่ะ พยายามใช้คำพูดน้ำเสียง ท่าทางที่เป็นธรรมชาติเป็นสไตล์ของเรา การแสดงความจริงใจออกมา ความใส่ใจในเนื้อหาที่เราพูดจริง ๆ เนี่ย ผู้ฟังเขารับรู้ได้นะคะ มันช่วยสร้างความน่าเชื่อถือ ความเชื่อมโยงได้ดีกว่าการที่เราพยายามไปเป็นคนอื่นที่เราไม่ได้เป็น
ครับ สรุปแล้วการปรับทัศนคติก็คือ การมองผู้ฟังให้เป็นมิตรมากขึ้น ยอมรับว่าเราพลาดได้นะ ไม่เป็นไร แล้วก็แสดงความเป็นตัวเราออกมาอย่างจริงใจ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะช่วยลดความกดดันข้างในทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น
ใช่ค่ะ เหมือนเป็นการปรับจูนเครื่องยนต์ข้างในของเราให้พร้อม ให้มันเดินเรียบขึ้นค่ะ
อืมอืมเข้าใจเลยครับ ทีนี้พอเราเตรียมตัวมันแน่นแล้ว ปรับคิดทัศนคติข้างในก็พร้อมแล้ว มาถึงช่วงเวลาสำคัญจริง ๆ คือ ระหว่างการพูดเนี่ยมีเทคนิคอะไรที่แหล่งข้อมูลเขาแนะนำไว้บ้างครับ ที่จะช่วยให้เราคุมสถานการณ์ แล้วก็รักษาความมั่นใจไว้ได้
มีหลายเทคนิคที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ อย่างแรกเลยที่พูดถึงกันเยอะมากก็คือพลังของการหายใจค่ะ
การหายใจดูเหมือนง่าย ๆ นะครับ
ได้ผลจริง ๆ นะคะ มีเทคนิคที่เขาแนะนำเช่น หายใจเข้าทางจมูกช้าๆ นับ 1 2 3 4 แล้วก็กลั้นหายใจแป๊บหนึ่ง นับ 1 2 3 4 แล้วค่อยๆ ผ่อนลมหายใจออกทางปากยาวๆ เลยค่ะ นับ 1 2 3 4 5 6 ทำแบบนี้สัก2-3 ครั้งก่อนเริ่มพูด หรือแม้แต่ตอนที่เรารู้สึกประหม่ามากๆขึ้นมาระหว่างพูดเนี่ย มันช่วยชะลอการเต้นของหัวใจค่ะ ช่วยให้ระบบประสาทเราผ่อนคลายลง ทำให้เรารู้สึกสงบขึ้น มีสมาธิมากขึ้น
โห เป็นเทคนิคที่ทำได้ง่าย ๆ เลย ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลยด้วย น่าลองเอาไปใช้ดูมากๆครับ แล้วเรื่องอื่นๆล่ะครับ เช่น การเริ่มต้นพูด หรือว่าการใช้ภาษาท่าทางอะไรพวกนี้
ค่ะ การเริ่มต้นนี่สำคัญมากนะคะ เพราะมันคือ first impression เลย เขาแนะนำว่าให้เริ่มด้วยอะไรที่มันดึงดูดความสนใจหน่อย อาจจะเป็นสถิติที่แบบโหน่าทึ่งจัง หรือเป็นคำถามที่กระตุ้นให้ผู้ฟังคิดตาม หรือเกร็ดความรู้สั้นๆ คำคมที่เกี่ยวข้อง แทนที่จะเริ่มแบบเออธรรมดาธรรมดาทั่วไปนะคะ ส่วนตอนจบก็ควรจะสรุปประเด็นสำคัญสำคัญแล้วก็จบให้ผู้ฟังรู้สึกประทับใจ หรือได้อะไรกลับไปคิดต่อด้วยค่ะ
ครับครับ เริ่มต้นให้น่าสนใจ จบให้น่าจดจำ แล้วเรื่องการเชื่อมโยงกับผู้ฟังล่ะครับ มีเทคนิคอะไรบ้างไหมครับ
การเชื่อมโยงทางอารมณ์ค่ะ อันนี้เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ ลองสอดแทรกเรื่องเล่าที่สนุกสนุกเรื่องส่วนตัวบ้างก็ได้นะคะ ถ้ามันเหมาะสม หรือเรื่องของคนอื่นที่มันเกี่ยวข้องกับเนื้อหา อาจจะใส่อารมณ์ขันเล็ก ๆ น้อย ๆ เพราะว่าอารมณ์เนี่ยมันมักจะทำงานได้เร็วกว่าเหตุผลนะคะทำให้ผู้ฟังเขารู้สึกอิน รู้สึกเข้าถึงเนื้อหาได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้การรักษาโฟกัส keep your focus ก็สำคัญมาก ๆ ค่ะ
รักษาโฟกัส
ใช่ค่ะ พยายามเปลี่ยนจุดสนใจจากความกังวล ความกลัวของตัวเองเนี่ยไปอยู่ที่เป้าหมายของการพูดครั้งนี้ ว่าเออเราต้องการจะสื่อสารอะไรนะ เราอยากให้ผู้ฟังได้อะไรกลับไป การที่เราโฟกัสที่เนื้อหาที่คุณค่าที่เราจะมอบให้ผู้ฟังเนี่ย มันจะช่วยลดการจมอยู่กับความรู้สึกประหม่าของตัวเองได้ค่ะ
อ๋อ คือดึงความสนใจออกจากตัวเอง ไปอยู่ที่เป้าหมายแทน
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็มีข้อควรระวังนิดหน่อยนะคะ ระหว่างที่พูดอยู่
ครับ มีอะไรบ้างครับ
ข้อแรกเลยคือ พยายามอย่าท่องจำคำต่อคำค่ะ อย่างที่คุยกันไป การเตรียมตัวคือความเข้าใจ ไม่ใช่การท่องจำเป๊ะๆ การพูดจากการท่องจำเนี่ยมันมักจะฟังดูไม่เป็นธรรมชาติเลย แล้วถ้าเกิดลืมขึ้นมาทีหนึ่งนี่ ไปต่อยากมากเลยนะคะ
จริงครับ น่าจะยิ่งลนไปกันใหญ่
ใช่ค่ะ ข้อ 2 คือ ถ้าเกิดพูดผิดพลาดขึ้นมาจริง ๆ แบบลืม หรือพูดผิดไป อย่าเพิ่งตื่นตระหนก หรือกังวลจนเสียสมาธิไปเลยค่ะ หายใจลึกๆค่ะ แล้วก็พูดต่อไปอย่างมั่นใจ ส่วนใหญ่แล้วผู้ฟังอาจจะไม่ทันสังเกตด้วยซ้ำหรือถ้าเขาสังเกตเห็น การที่เราจัดการกับมันได้อย่างสงบสงบเนี่ย มันก็แสดงถึงความเป็นมืออาชีพ ความมั่นคงทางอารมณ์ของเรานะคะ
ครับครับ รับมืออย่างสงบ
ค่ะ แล้วก็สุดท้ายถ้ามีการใช้สไลด์หรือสื่อนำเสนออื่น ๆ ก็ควรจะเลือกใช้ภาพหรือกราฟิกที่มันชัดเจนคุณภาพดี แล้วก็ใช้มันเพื่อเสริมเนื้อหาที่เราพูด ไม่ใช่ให้มันมาแย่งความสนใจไปจากตัวเรา หรือว่าอ่านตามสไลด์ทุกคำแบบนั้นไม่ควรทำค่ะ
ครับครับ เข้าใจเลยครับ ฟังดูแล้วเทคนิคระหว่างพูดเหล่านี้ มันก็เหมือนเป็นเครื่องมือช่วยนำทางเราเนาะ ช่วยให้เราควบคุมสถานการณ์เฉพาะหน้าได้ แล้วก็รักษาการเชื่อมต่อกับผู้ฟังเอาไว้
ใช่เลยค่ะ เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราจัดการกับความประหม่าแล้วก็นำเสนอเนื้อหาของเราให้ดีที่สุด แม้ว่าจะยังมีความตื่นเต้นอยู่บ้างก็ตาม
ครับผม มาถึงอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมากๆ ขาดไม่ได้เลยจริง ๆ แล้วก็ดูเหมือนจะเป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนาทักษะนี้เลย ก็คือการฝึกฝนครับ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ อันนี้สำคัญมาก เหมือนกับทักษะอื่น ๆ เลยค่ะ การพูดในที่สาธารณะเนี่ย ก็ต้องอาศัยการฝึกฝนซ้ำๆซ้ำๆเพื่อสร้างความชำนาญ สร้างความมั่นใจ แหล่งข้อมูลหลายที่ย้ำเลยว่า การพูดไม่ใช่แค่พรสวรรค์นะคะ แต่เป็นทักษะที่ฝึกฝนได้ค่ะ
ทุกคนฝึกได้
ทุกคนฝึกได้ค่ะ ถ้าตั้งใจ
แล้วเราจะฝึกฝนได้ยังไงบ้างครับ มีคำแนะนำอะไรบ้างครับ
มีหลายวิธีเลยค่ะ เริ่มง่ายๆ ตั้งแต่การฝึกพูดกับตัวเองหน้ากระจก เพื่อให้เราได้สังเกตท่าทาง สีหน้า แววตา น้ำเสียง จังหวะการพูดของเราเอง หรือจะลองบันทึกวิดีโอตัวเองตอนซ้อมพูดก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีที่ดีมากๆเลย มันจะช่วยให้เราเห็นภาพรวม แล้วก็เห็นจุดที่ เอ๊ะ เราต้องปรับปรุงตรงไหนได้ชัดเจนขึ้น หรือจะลองเล่าเรื่องที่เราจะพูดเนี่ย ให้เพื่อนสนิท หรือคนในครอบครัวฟังก่อนก็ได้ค่ะ เพื่อรับฟังความคิดเห็นหรือ feedback แล้วก็สร้างความคุ้นเคยไปด้วยในตัว
อืม การได้ feedback จากคนที่ไว้ใจก็น่าจะช่วยได้เยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ feedback ที่สร้างสรรค์จะช่วยให้เราเห็นมุมที่เราอาจจะมองข้ามไปได้ค่ะ นอกเหนือฝึกกับคนใกล้ตัวแล้ว การจำลองสถานการณ์ให้มันใกล้เคียงกับของจริงมากที่สุด ก็ช่วยได้มากเหมือนกันค่ะ
จำลองสถานการณ์
ใช่ค่ะ เช่น ถ้าเป็นไปได้นะคะ ลองไปซ้อมในห้องหรือสถานที่ที่เราจะต้องพูดจริง ลองใช้ไมโครโฟนดูหรือหาโอกาสพูดในกลุ่มเล็กๆ ก่อนแล้วค่อยๆ ขยับไปกลุ่มที่ใหญ่ขึ้น การฝึกในสภาพแวดล้อมที่คล้ายของจริงเนี่ย มันจะช่วยลดความรู้สึกแปลกใหม่ หรือความไม่คุ้นเคยลงไปได้ ซึ่งไอ้ความไม่คุ้นเคยนี่แหละก็เป็นสาเหตุหนึ่งของความประหม่าเหมือนกันค่ะ
อ๋อ ลดความรู้สึกแปลกใหม่
ใช่ค่ะ แล้วก็นอกจากการฝึกเนื้อหาท่าทางแล้วเนี่ย มีอีกเรื่องที่ควรฝึกควบคู่กันไปด้วย คือเรื่องพื้นฐานของการใช้ภาษา การออกเสียงให้ถูกต้องชัดเจน
อืม พวกรอเรือลอลิง คำควบกล้ำ
ใช่เลยค่ะ รอเรือ ลอลิง คำควบกล้ำต่างๆ รวมถึงจังหวะการพูด การเน้นเสียง การใช้เสียงสูงต่ำ สิ่งเหล่านี้อาจจะดูเป็นรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆนะคะ แต่ว่ามันสำคัญมาก เพราะมันแสดงถึงความเป็นมืออาชีพของเรา การให้เกียรติผู้ฟัง แล้วก็ช่วยให้การสื่อสารของเรามันชัดเจน น่าฟัง แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยค่ะ
ครับครับ สรุปได้ว่าการฝึกฝนเป็นกระบวนการต่อเนื่องที่สำคัญมากเลยนะครับ ทั้งฝึกเนื้อหา ฝึกการนำเสนอ ฝึกรับมือสถานการณ์ แล้วก็ฝึกพื้นฐานการใช้ภาษาด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้มันจะค่อยๆ สร้างความคุ้นเคย ความชำนาญ แล้วก็ความมั่นใจให้กับเราไปเรื่อย
ถูกต้องค่ะ การฝึกฝนคือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดเลยค่ะ ในการพัฒนาทักษะนี้ ความอดทน แล้วก็การฝึกอย่างสม่ำเสมอ คือกุญแจสำคัญจริง ๆ ค่ะ
ครับผม เราคุยกันมาหลายประเด็นเลยนะครับ ทั้งเรื่องเตรียมตัว ปรับทัศนคติ เทคนิคตอนพูด แล้วก็การฝึกฝน มีโมเดลหนึ่งที่ผมเจอจากแหล่งข้อมูล เขาสรุปหลักการเหล่านี้ไว้ได้น่าสนใจดีครับจำง่ายด้วย เรียกว่า Speak Model
อ๋อ Speak Model ใช่ไหมคะ เคยเห็นเหมือนกันค่ะ เป็นกรอบคิดที่ดีนะคะ ช่วยสรุปขั้นตอนสำคัญสำคัญที่เราคุยกันมาได้ดีเลย
ครับ ตัว S แรกเลยย่อมาจาก Start with self-reflection คือการเริ่มต้นด้วยการสำรวจทำความเข้าใจตัวเองก่อน ว่า เอ๊ะ อะไรคือสาเหตุจริง ๆ ของความกลัวหรือความประหม่าของเรา พอเข้าใจต้นตอก็จะช่วยให้เราแก้ไขได้ตรงจุดมากขึ้น
อืม อันนี้ก็เชื่อมโยงกับเรื่องการปรับทัศนคติที่เราคุยกันไปตอนต้นนะคะ
ใช่เลยครับ ต่อมา P คือ prepare and practice อันนี้ชัดเจนมาก ก็คือเรื่องการเตรียมตัวและการฝึกฝนที่เราเน้นย้ำกันมาตลอดว่าเป็นรากฐานสำคัญที่ขาดไม่ได้เลย
ค่ะสำคัญจริง
ตัว E คือ expect imperfection คือการคาดหวังและยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ ลดความกดดันจากความคาดหวังที่สูงเกินไป แล้วก็มองความผิดพลาดเป็นบทเรียน
อันนี้ก็อยู่ในส่วนของการปรับคิดปรับทัศนคติข้างในที่ช่วยให้เราผ่อนคลายขึ้นนะคะ
ครับผม ตัว A คือ always be yourself คือการเป็นตัวของตัวเองเสมอ แสดงความจริงใจ ความเป็นธรรมชาติออกมา ซึ่งอันนี้จะช่วยสร้างความน่าเชื่อถือ
ค่ะ ความจริงใจสำคัญมาก
และ K สุดท้ายคือ keep your focus คือการรักษาโฟกัสของเราไว้ จดจ่ออยู่ที่เป้าหมาย เนื้อหา แล้วก็คุณค่าที่เราอยากจะมอบให้ผู้ฟัง แทนที่จะไปจมอยู่กับความกังวลของตัวเอง
การทำความเข้าใจข้างใน การเตรียมพร้อมข้างนอก การปรับมุมมอง ไปจนถึงการลงมือทำจริงตอนพูด เป็นกรอบที่เอาไปปรับใช้ได้ง่ายดีค่ะ
ครับ ฟังดูแล้วทั้งหมดเนี้ยมันก็เหมือนการบอกว่าไอ้ความกลัวหรือความประหม่าในการพูดในที่สาธารณะ หรือ glossophobia เนี่ย ถึงมันจะเป็นเรื่องปกติธรรมดามากๆ แต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องยอมแพ้กับมันใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
เราสามารถจัดการกับมันได้
ใช่เลยค่ะ หัวใจสำคัญอาจจะไม่ได้อยู่ที่การกำจัดความกลัวให้มันหมดไปเลย ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ยากนะคะสำหรับบางคน แต่อยู่ที่การเรียนรู้ที่จะจัดการกับมันอย่างมีประสิทธิภาพมากกว่า ด้วยการผสมผสานทั้งการเตรียมตัวที่ดี การปรับมุมมองความคิดของเรา แล้วก็การฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ จนกระทั่งความกลัวนั้นมันลดน้อยลงไปเรื่อยๆ แล้วก็ไม่มาเป็นอุปสรรคขัดขวางการสื่อสารที่ดีของเราอีกต่อไปค่ะ
ครับผม ถ้าอย่างนั้นก็จะจบกันไป ลองมาสรุปประเด็นสำคัญๆที่เราได้จากการคุยกันวันนี้อีกสักครั้งนะครับ ข้อแรกเลย การเตรียมตัวอย่างเข้าใจ ไม่ใช่แค่ท่องจำ อันนี้คือรากฐานสำคัญที่สุด
ค่ะ
ข้อ 2 การปรับเปลี่ยนมุมมอง ทั้งต่อผู้ฟัง ต่อตัวเองให้เป็นบวก ยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ อันนี้ช่วยลดความกดดันได้มหาศาลเลย
ใช่ค่ะ
ข้อ 3 เทคนิคระวังการพูด เช่น การหายใจ การเริ่ม การจบ การเชื่อมโยงอารมณ์ การรักษาโฟกัส พวกนี้เป็นเครื่องมือช่วยคุมสถานการณ์
อืม เป็นตัวช่วยที่ดีค่ะ
ข้อ 4 การฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอและอดทน อันนี้คือหัวใจของการพัฒนาทักษะและความมั่นใจเลย
ถูกต้องค่ะ ต้องฝึกฝน
และข้อสุดท้าย ความเป็นตัวเองและความจริงใจ คือสิ่งที่สร้างความน่าเชื่อถือ และเชื่อมโยงกับผู้ฟังได้ดีที่สุด
ค่ะ ขอเสริมอีกนิดนึงได้ไหมคะ
ได้เลยครับ
แค่พัฒนาทักษะการสื่อสารของเราเท่านั้นนะคะ แต่มันยังส่งผลต่อความมั่นใจในตัวเองของเราโดยรวมด้วย ซึ่งความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นนี้ มันอาจจะไปช่วยเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆ ในด้านอื่น ๆ ของชีวิตเราได้อีกเยอะเลยค่ะ มันคือการลงทุนเพื่อพัฒนาตัวเองในระยะยาวจริง ๆ ค่ะ
โห เป็นมุมมองปิดท้ายที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ ก่อนจะจากกันวันนี้ ผมก็มีคำถามทิ้งท้ายให้ลองนำกลับไปคิดกันต่อเล่น ๆ ดูนะครับ นอกเหนือจากเทคนิควิธีการต่างๆ ที่เราคุยกันมาทั้งหมดแล้วเนี่ย อะไรคือคุณค่าหรือสาระสำคัญที่แท้จริง ที่เราต้องการจะสื่อสารออกไป เมื่อเราได้มีโอกาสยืนอยู่ต่อหน้าผู้คน บางทีการค้นพบคำตอบของคำถามนี้ อาจจะเป็นกุญแจที่ทรงพลังที่สุดในการพูดของเรา ก็เป็นได้ครับ